วิธีการกินฟิตมีลให้กินแบบนี้ค่ะ ฟิตมีลเนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร ในหนึ่งซองจะมีสารอาหารครบถ้วนทั้ง ห้า หมู่ และพลังงานต่ำ พลังงานอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบสอง แคลต่อซอง สารอาหารรวมถึงปริมาณพลังงานที่อยู่ในฟิตมีลหนึ่งซอง จะอยู่ในปริมาณที่เพียงพอเหมาะสมครบถ้วนถูกต้องตามหลักของโภชนาการ หนึ่งซองใช้ทานแทนอาหารมื้อหลักได้เลย หนึ่ง มื้อ เพราะฉะนั้นเหมือนเรากินข้าวกินอาหารปกติมื้อหลักอย่างเช่น มื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็น แต่ว่าช่วงระยะเวลาในการทานมื้อหลักของแต่ละคนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนาฬิกาชีวิตของแต่ละคนจะแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นในมื้อไหนที่เราจะกินข้าวแต่เราอาจจะไม่สะดวกที่จะทานนะคะ อาจจะเป็นมื้อที่เร่งรีบหรือติดธุระ อย่าปล่อยให้ตัวเองอดค่ะ ถ้าในมื้อแบบนี้สามารถทานฟิตมีลได้เลย ก็จะสะดวกแล้วง่ายก็ feel แบบเราได้ทานข้าวอะค่ะ แต่มันก็จะเร็วขึ้นเราได้สารอาหารครบถูกต้องตามหลักโภชนาการด้วยนะ ต่อมาค่ะ ในมื้อที่เรามักจะมีการเคลื่อนไหวร่างกายน้อย ใช้พลังงานน้อยคือ move น้อยนะคะอาจจะนั่งทำงานอยู่กับที่นานๆ ก็เป็นมื้อก่อนหรือหลังได้เลยนะคะมันก็จะช่วยลดการสะสมพลังงานจากอาหารที่เราจะทานได้เนาะเพราะว่าฟิตมีลเขาเป็นอาหารพลังงานต่ำอีกมื้อที่หนูอยากจะแนะนำให้ทานก็คือ มื้อสุดท้ายของวันเป็นมื้อที่ร่างกายต้องการการพักผ่อนและขยับน้อยนะคะ ใช้พลังงานน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทานอาหารเข้าไปก็ไม่ได้ผิดนะ ถ้าเรากินอาหารกินข้าวปกตินะคะ แต่ว่าก็ต้องเลือกอาหารที่ทานให้ดีเนาะแต่ถ้าจะเอาง่ายเอาสะดวกเลยไม่ต้องกังวลเรื่องของแคลอรี่นะคะ กินฟิตมีลได้เลย ถ้าจะกินฟิตมีลให้เว้นจากระยะเวลาที่ตัวเองจะเข้านอนสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดเราจะทานฟิตมีลนะคะ ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง สอง ชั่วโมงแล้วจะไปเข้านอนอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ายังไงเขาก็มีแคลอรี่ค่ะ พลังงาน สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบสอง แคลต่อซองเนี่ย ถ้าก่อนเข้านอนเราก็จะขยับร่างกายน้อย มีโอกาสที่เขาจะสะสมไขมันเพิ่มได้ สุดท้ายค่ะ ในมื้อที่หลาย ๆ คนอาจจะมีความกังวลใจว่าในช่วงของการ diet หรือดูแลรูปร่างเนี่ยเราสามารถไปปาร์ตี้ ไปปิ้งย่าง ไป enjoy eating นะคะ ไป hang out กับเพื่อน ๆ ได้ไหมทั้งที่ทำงานเพื่อนเราครอบครัว เรายังคงมีสังคมได้ปกติค่ะนี่แนะนำว่ามีฟิตมีลติดบ้านไว้ได้เลย ในมื้อก่อนที่จะไปปาร์ตี้หรือมื้อหลังจากการที่เราปาร์ตี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ทานอาหารที่มีพลังงานต่ำอย่างฟิตมีลเข้าไปได้เลยค่ะ ถึงเขาจะเป็นอาหารที่มีพลังงานสะอาดสารอาหารครบถ้วนถูกต้องตามหลักของโภชนาการ ใช้ทานแทนข้าวได้เลยจริง ๆ ในทุกๆ มื้อที่เราไม่ได้กินฟิตมีลนุ้ยแนะนำว่าเราก็ยังต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินของเราอยู่นะคะ เน้นทานอาหารที่มีประโยชน์โปรตีนสูงกากใยไฟเบอร์เยอะเข้าไว้ค่ะ ไขมันดี แล้วก็พยายามเบาแป้งเบาน้ำตาลนะคะ แล้วก็พวกอาหารแปรรูป แบบนี้เราก็จะได้ประโยชน์จากเขามากเลยละ